สวัสดีนะคะ วันนี้บีบีก็พาทุกท่านนะคะ มา on tour นะคะ กันที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ตรงที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้าด้านหน้านี้ก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ก็คืออนุสรณ์ นั่นเองนะคะ มีมานานมากนะคะ วันนี้เราก็พากัน มา ดูนะคะ ความสวยงามของอนุสาวรีย์กันตอนกลางคืน คือปกติอะบีบี้ไม่ค่อยได้มาตอน กลางคืนอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็เลยแบบ มาถ่ายกัน ตอนกลางคืนเพื่อความสวยงามตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็จะอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเลย ตรงนู้นก็คือตึกใบหยก นะคะ ตึกใบหยก ทางที่ไปประตูน้ำอันนั้นพูแมนคิงพาวเวอร์ นะคะ แล้วก็ ฝั่งนู้นโรงพยาบาลราชวิถี คืออนุสาวรีย์ชัยอ่ะจะมีอยู่ทั้งหมดอ่ะ4เกาะ นะคะ โดยเกาะฝั่งนู้นก็คือเกาะพญาไท เกาะ ฝั่งนี้นะคะ ก็คือ ตรงเนี้ย ก็จะคือเกาะพหลโยธินทางที่จะไปหมอชิด แล้วก็ทางไปเกษตรนะคะ ส่วนฝั่งนู้นก็คือเกาะโรงพยาบาลราชวิถี นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนเกาะตรงนู้นนะคะก็คือเกาะทางที่จะไปราชปรารภนะคะ ไปประตูน้ำนะคะ คือดินแดงนะคะ เกาะดินแดงจะมีทั้งหมดสรุปนะคะ มีอยู่4เกาะ นะคะ เกาะฟากนู้นคือเกาะทางไป ราชเทวีเกาะพญาไทก็คือไปสยาม ตรงนี้ก็คือเกาะราชวิถีโรงพยาบาลราชวิถีทางที่จะไปพระรามที่6หรือว่าไปราชวัตรได้ ส่วนเกาะตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นพหลโยธินทางที่จะไปหมอชิดเกษตรศาสตร์ไปลาดพร้าวไปอะไรอย่างเงี้ยบีบี้ก็จะกลับบ้านฝั่งโน้น และส่วนเกาะทางนี้นะคะ ก็จะเป็นดินแดงนะคะทางที่จะไปราชปรารภไปประตูน้ำนั่นเอง ทั้งหมดมีอยู่4เกาะของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ค่ะ ก็มีประมาณแค่นี้นะคะ ตรงนี้ก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ก็จะมีเพื่อนๆนะคะ จะมี เพื่อนๆจะมีพวกนักท่องเที่ยวจะมีคนไทยอย่างเงี้ย คือเขาก็แบบ เดินทางมาถ่ายรูปตรงนี้บ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แบบ ตรงนี้ก็จะมีพวก อาหารให้กินเหมือนกัน มีหลายๆอย่างนะคะ สามารถที่จะมานั่งทานอาหารทานอะไรกันได้ นะคะ แล้วก็แบบ อ๋อเห็นรถไฟฟ้าพอดีเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือใจกลางเมืองนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ ก็มีที่สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแบบนี้เหมือนกัน อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็คือสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกัน นะคะแล้วก็ทุกท่านก็สามารถที่จะมาเที่ยวเล่นมาอะไรตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้คนก็จะมากันเยอะมากนะคะ ส่วนมากก็จะมีพวกคนที่แบบทำงานพนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ยเขาก็กำลังเดินทางกลับบ้านใช่ปะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาอยู่แถวๆนี้นั่นเองนะคะ ก็มักจะสัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนี้คนทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตกันตามปกตินะคะ เราจะมัวแต่มากลัวมากลัวมากลัวอย่างเดียวมันไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนต้องใช้ชีวิตกันตามปกติแล้ว นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกคนต้องใช้ชีวิตกันตามปกติ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ถ้าถ่าย โดนหน้าใครก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ามีกฎหมาย PDPA นะคะ ขออภัยจริงๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาพามาชมความสวยงามกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกันตอนกลางคืนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ